หนูแคปทุกอย่างเลยค่ะ แคปของภรรยาเขานี่แต่งงานกับนายคนนี้นี่นี่นี่รูปแต่งงานอ่ะมันมีอัลบั้มแต่งงานด้วยรูปแต่งงานอะไร
อืม อืม โอ้เขาโชว์เต็มที่เลยในนั้นอืม
อ่า จูบกันไอ้นู่นกันนี่กันหมดเลยหนูแคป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 
Oh my god อืม
ส่งไลน์เข้าไปเลยปัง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 ในไลน์เขายาวเฟ้ยเลยแม่
อืม อืม เอ้า
ภรรยาเขาภรรยาเขาจับได้ภรรยาเขาส่งข้อความหาหนูถึงสามครั้ง
โอ้ ททำยังไงล่ะภรรยาถึงจับได้ล่ะบาทเนี่ย
หนู ก็ผู้ชายเขาไม่ยอมหยุดคุยกับหนูไงเขาก็ยังแชทหาหนูแชท
อ่ะ
เจอเอ่อเฟซบุ๊กเพราะว่าหนูไปเจอเฟซบุ๊กเขาหนูก็เลยแกล้งไปทักเขาอะไรเงี้ยหนูจะแชทกันใน Facebook Messenger ในใน Skype เรายัง
เธอนี่แหละส่งไปหาเขาก่อนเขาก็เลยรู
ทั
้
กออกมาหนูก็คิดว่าเป็นตัวเขาเอง
อ๋อหมายถึงทักในเอ่อทักในไอโฟนของคุณผู้ชายคนเนี้ย
หนูไม่รู้ว่าเป็นภรรยา เขาใช้ คือคุณผู้ชายเมาหลับเขาเอาโทรศัพท์ไปเช็ค
อ่าเขาก็เปิดดูโฟนแหละเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เขาเคยเขาใช้
อืม
iPhone ใช่ไหม iCloud มันจะเข้ากันมันจะเข้าเป็นครอบครัวเดียวกัน
อืม อ่ะ
เวลาเขาไปอัปเดต iCloud ปุ๊บรูปภาพทั้งหมดมันจะขึ้นในใน Family อะค่ะ
โอเค
เขาก็ไปเจอรูปหนูแล้วในในนั้นเพราะว่าเขาเก็บรูปผู้ชายคนนี้เขาเก็บรูปหนูไว้หมดทุกรูปเลยนะแม่
Oh my god เออ
ใช่เสร็จแล้ว
pain ฮะ for the
ก็คือมันเหมือนกับเขาก็เหมือนกับเขาก็จริงจังกับเราอะ
อืม อืม
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบปวดท้องชอบเป็นนู่นเป็นนี่แล้วเขาจะชอบว่าผมต้องกินยังไงผมต้องทำตัวยังไงผมเขาจะปรึกษาหนูเรื่องสุขภาพตลอด ทีนี้หนูเขาก็เหมือนหนูก็ให้คำปรึกษาเขาแหละแต่ทีนี้มาวันหนึ่งอะแฟนภรรยาเขาอะจับหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นภรรยาเขา
แต่ส่งมาเสร็จเนี่ยมาในนามของคุณผู้ชายคนเนี้ย
เออเขา ใช่คือครั้งแรกเลยผู้หญิงเขาส่งข้อความมา
อืม
ว่า ถ้าคุณต้องการมีเขาฉันจะไปเองฉันจะเป็นคนจบฉันจะย้ายออกจากบ้านเอง
อ่ะ เมียเขาส่งมา
อ่ะผู้หญิงพูดอย่างนี้อ่ะหนูก็ตกใจ
แล้วก็เขียนว่าฉันเป็นเมียเขา
หนูหนูก็งงว่าคืออะไรใครยังไงหนูงงไงหนูไม่รู้หนูไม่คิดว่าจะเป็นเมียเขาหนูก็งง
อืม อืม อืม
หนูก็งงอ่ะคืออะไรหนูก็ถามไปเงี้ยคุณหมายถึงอะไร เขาก็บอกว่า ถ้าคุณต้องการที่จะมีเขาคุณสองคนต้องการที่จะอยู่ด้วยกันฉันจะเป็นฝ่ายไปฉันจะไปจากที่นี่
เมียเขาพูด
หนูก็เลยเอะใจใช่หนูก็เลยบอกว่าคุณคือจูดี้ใช่ไหมหนูถามไปแบบนี้เลยคุณ
อืม
คือภรรยาเขาใช่ไหมอะไร เขาก็เขาก็ไม่ตอบอะไรไม่ตอบอะไรเลย เสร็จแล้วก็หายไปเลยนะแม่หนูก็เลยหนูก็เลยบอกว่าเนี่ยภรรยาคุณส่งข้อความหาฉัน
อืม อืม
เขาก็ตกใจเขาบอกผมโกรธหล่อนมากหล่อนเอาโทรศัพท์ผมไปมันเป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้เขาก็โวยวายให้หนูฟังหนูก็ไม่รู้เป็นเรื่องของคุณ
เธอให้คะแนนเขาไหมมันตะเนี่ย
หนูเฉยๆ
จริงๆเนาะไอ้นี่เดี๋ยวนี้มันกำลังมีกระแสเมียหลวงนะเธอนะ
ใช่ใช่ทีนี้แม่
อืมถึงว่าจะเป็นเมียทางอินเทอร์เน็ตก็ช่างเถอะว่า
รอบมันมีอีกมันมีอีกรอบรอบที่สอง
อืม
คือรอบรอบนั้นเขาทักหนูมาในสกาย
เจ้าเดิมนี่นะหลังจากนั้นนี่เธอความสัมพันธ์เธอเป็นยังไงหลังจากที่ผู้หญิงเอ่อส่งจดหมายหรือส่งเมสเสจมาแล้ว
อ่า ใช่ใช่ หนูก็หนูก็เหมือนความในใจเรามันก็ห่างออกมาแล้วนะแม่ก็คือเราก็ไม่อยากได้เขาแล้วอ่ะ
ก็คือค่อยๆตัดใจแล้วล่ะว่างั้นซะ
ใช่ ค่อยๆใช่ใช่ค่อยๆทำใจค่อยๆตัดใจไปอะไรเงี้ย
อืม อ่ารู้แล้วว่าเราไม่ใช่เป้าหมายแล้วตอนนี้อืม
หนูก็บอกหนูหนูก็บอกผู้ชายเสมอว่าคือว่าฉันน่ะคือฉันน่ะคือโลกของความฝันคือโลกในออนไลน์แต่ภรรยาที่อยู่ข้างกายคุณคือความจริงของคุณ
อืม อืม
หนูก็บอกเขาไปแบบนี้นะ
อืม
เออเพราะฉะนั้น ฉันคิดว่าคุณควรอยู่กับโลกความจริงของคุณไม่ควรมาอยู่กับความฝันแบบฉัน
อืม
หนูก็บอกเขาไปแบบนี้
อืม
เออเขาก็บอกว่าไม่ผม
แม่สายตาโศกเลยตอนแรกแม่ฟังตื่นเต้นตาแม่โต ตอนนี้ตาแม่ประกายลดลงแม่โศกนิยายของเธอ
<laughs> แม่
<laughs>
มันมันเป็นเรื่องจริงที่หนูเจอแล้วหนูก็รู้สึกขอบคุณนะประสบการณ์หนูทำให้หนูเจอแล้วทำให้หนูแข็งแรงนะ
เออ นี่แหละบทเรียนประสบการณ์นี่แหละบทเรียนจริงๆแหละเนี่ยที่เราเจอแล้วก็เราแก้ไขปัญหาของเราเอง
ใช่ มันทำให้หนู ใช่ค่ะ
อืม แล้วยังไงล่ะบทที่สองของเขาน่ะ
ภรรยาเขาส่งข้อความมาอีกส่งข้อข้อภรรยาเขาส่งข้อความมาอีกรอบหนึ่งแล้วพร้อมกับบล็อกหนูไปเลย
อ่ะ อืม
พร้อมกับบล็อกหนูออกจากสามีเขาเพราะว่าเขาใช้เขาเขาส่งรูปที่สามีเขาว่าคุยแชทออนไลน์กับสาวฟิลิปปินส์
อ่า
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่มีแต่สาวไทยอย่างเธอและเพื่อนสาวเหนือของเธอนะผู้ชายคนนี้
ใช่ค่ะ
เขาติดไอ้เว็บไซต์แล้วเนี่ยติดเพื่อนคุยอะไรเนี่ยพอให้เป็นกระดีกระดาในหัวใจ
ใช่ เขาบอกว่าเขาอยากเขาจะต้องเอาสามีเขาไปบำบัด
อืม เออมันก็คงจะใช่อะนะ
เขาบอกเลย เขาบอกว่าสามีเขาอ่ะมีปัญหาเรื่องการใช้โลกออนไลน์เขาต้องเอาสามีเขาไปบำบัดเพราะว่าเขาเซ็กออนไลน์กับสาวฟิลิปปินส์
อืม อ้า
ฉันอยากให้คุณ ใช่เขาบอกฉันอยากให้คุณหายโง่เขาพูดแบบนี้เลยภรรยาเขาอะ
เออนี่เราต้องขอบคุณนะเนี่ย เราเสียเวลาไปไม่ใช่เราเข้าโรงเรียนนี้มาสองปีเนี่ยถ้าเผื่อไม่มีข้อสอบภรรยาเข้าเข้ามาเนี่ยเราอาจจะติดแงกอยู่ตรงนั้นก็ได้นะเนี่ยอืม
ใช่ หนูก็เลยบอก โอ้ชีวิตหนูก็ไม่ได้เกิดอะค่ะแม่หนูก็คงจะก็คงไม่มีสามีจริงๆสักทีแล้วมัวแต่รักสามีชาวบ้านเขาอะ
อืม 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 เราไม่รู้ก็ไม่ผิดหรอกแต่ถ้าเรารู้เราจะต้อง ถอนตัวออกมา
ถอยออกมาใช่ค่ะใช่
ต้องพัดชั้นอืมไปหาของจริง
ตอนนี้หนูก็หนูก็ถอยหนูก็ถอยนี้อีกหนูมีอีกเฟซบุ๊กหนึ่งที่หนูไม่ค่อยได้ใช้งานหนูแต่หนูก็เข้าบ้างมันเป็นเฟซบุ๊กส่วนตัว
อืม อืม
หนูก็เข้าบ้างนิดหน่อยสองสามวันเข้าไปทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะทิ้งข้อความของเขาไว้ที่นั่นเสมอ
อืม อืมพอเรามาฟังอย่างนี้แล้วเขาก็มีสาวหลายคนอย่างนี้มันก็ไม่น่าที่จะไปข้องเกี่ยวกับอะไรกับเขาแล้วถึงว่าเขาไอ้นั่น
หนูมองว่าเขาเป็นผู้ชายภรรยาเขาเป็นผู้หญิงที่น่าสงสาร
ถูก ดังนั้นผู้ชายคนนี้ไม่น่าจะเอามาเพราะมันเสียสมอง
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เสียสมองแล้วก็เมื่อไหร่ที่เขาไปเกาะฟางเส้นอื่นไป ตุ๊บป่องตุ๊บป่องในแม่น้ำคนที่ คนที่เจ็บปวดก็คือภรรยาของเขา
ใช่
อืม
ทีนี้หนูก็มานั่งทบทวนใหม่ หนูก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม อืม
ว่าเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาแม่
อ่ะ
คือหนูรอข้อความจากผู้ชายคนนี้ แต่ผู้ชายคนนี้เขาก็ไปกับภรรยาเขาไงเขาก็ไปเที่ยวแล้วเออนั่นหมายความ
เอาเธอยังไม่ทิ้งมันเหรอเนี่ย
ใช่หนูก็มีความรู้สึกว่าหนูหนูผูกพันอะ อ่ะทีนี้ทีนี้หนูตัดได้เพราะวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาหนูไม่ได้รับข้อความจากเขาหนูไม่ได้อะไรจากเขาแต่ว่าเขาไปเที่ยวกับภรรยาเขานั่นหมายความว่าเขาเลือกแล้วเขาเลือกภรรยาเขาแล้วเขาไม่ได้เลือกหนู
อ่า อืม อืม
อ่ะแต่ว่ามันในขณะเดียวกันผู้ชายที่หนูเคยไปเดทมาด้วยเมื่อเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วหนูเคยมีเดทกับผู้ชายอิตาลี
อืม
แม่ค่ะ
มันเป็นยังไง
เขาส่งข้อความมาให้หนูวันวาเลนไทน์
มันเป็นยังไงลูกลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อ่า อะไรนะ กดไลค์กดแชร์
สับตะไคร้ด้วยค่ะสับตะไคร้ด้วยค่ะ
กดติดตาม สับตะไคร้ด้วยเหรอ
ใช่สับตะไคร้ค่ะ
<laughs> โอเค